เฮ้ยพี่พีเขา
อุ้ย
เป๊ะมากเลยนะเขา
นี่
อัน
บอก
มันยิ่งกว่าพระเอกขี่ม้าขาว
นี้ต้องร้องเพลงอันนี้ละเธอมาได้ทันเวลาพอดียังก็รู้ใจ
จริงจริง
แล้วแบบพี่ เขาท้อมาก เดี๋ยวผมเช็คคอมก่อน
แรงมาก
หนู
เมื่อกี้เขาบอกว่า ทุกคนว่าพี่พีชจะถึงกี่โมงแล้วพี่พีชก็ แก๊กเข้ามาพอดีเลย
ฉันไม่เคยพูดถึงพี่พีทแบบนั้นฉันบอกว่าพี่พีคมาช้าก็ได้เพราะว่าพี่พีททำงานหนักมากพี่พีท
ไม่แบบ
จ้า
ทำงานเหนื่อย
จริงค่ะ
ใช่ไหมคะพี่เก่ง
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะพีทนั่งพักผ่อนก่อน
โอเคหนูกลับบ้านแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่แจ้งเตือนเลยต้องเลื่อนดูเองอุ้ยมีกำลังใจละ ฉันรอดแล้ว
พี่เก็บเครื่องนี้นะ
เก็บเลยค่ะเพราะว่าเครื่องผู้ชายกำลังจะมาวางค่ะพี่เก่ง
วันนี้น้องมาในธีมสเกลแพนด้า
ใคร
มีคนบอก
หนูเหรอ
คุณพี่ใช้นี้ไหมคะ
ไม่ใช่นี่ใช่เลยครับ
เมื่อวานหน้าตา มิจฉาชีพใหม่อีกละ ไม่แจ้งเตือนต้องเลื่อนมาดูเอง
ไหนมิจี้
ใช่ไหม
ทุกคนฝากแชร์หน่อยนะ
เดี๋ยว รบกวนพ่อครัวเดี๋ยวเตรียมทำอาหารให้คุณผู้ชายนะคะ
ได้ค่ะ
คุณวันนี้เดี๋ยวเราจะค่อยขายของเราก็อยู่กันอีกแป๊บหนึ่งก่อนเพราะว่าให้มันแจ้งเตือนกับเราจริงๆก่อนพี่เก่งแบมต้องบล็อกมิจฉาชีพให้พี่ก่อนนะ ตอนเนี้ยมิจฉาชีพฉันจะให้แกลองของใหม่ตัวแฮ